คนตอนนี้มาพบกับหมวยอาหมวยใส่หมวนเนาะเมื่อน,นี้หมวยซีมาลองเห็ดสุกสาลีใส่ซีนหมูเป็นในดนนมาติดต,ตามกันเลยตอนนี้เรากำลังตำสาลีเนาะหรือว่าข้าวโพดฮาบูมีเครื่องปั่นกันเลยตมอังนี่ก็คือส่วนประกอบขาเนาะมีน้ำสุกหมูแล้วก็มีน้ำสาลีมีแป้งสาลีมีแค่ลอดแล้วก็ผักบัวหัวใหญ่มีเกลือริกไทยแล้วก็มีซีนหมูแล้วก็ มีซาลีไว้แต่งหน้าแต่ว่าตอนนี้หมดมันคืนแล้ว สุปแล,แล้วสุปขอโพดใส่ซีนหมูเนาะมาซีมกันเลยมาซีมนวมกันเดอ้อทุกคนเลยตอนนี้หมวยเห็ดสุกสาลีใส่ซีนหมูแล้วแล้วตาเป็นแมบนี้ัวยันมันเหี่ยเขามาซีมกันเลยว่าซีเป็นไนไหนเนาะเห็ดเป็นครั้งแรกเลย มันกาพอไปได้อยู่เนาะเพราะว่ามันโม,นมนเค็มเนื้อาดกายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้วในเด้อเจอกันคลิปหน้า